สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก Channel Channel เด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำกุ้งสดและกุ้งสะดุ้งนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจฮักนกชาแนลเพจจริงและกะฮักนกชาแนล Channel นำเลยค่ะมื้อนี้แม่นกกับน้องวายมากินตำกุ้งสะดุ้งด้วยค่ะ แล้วก็ตำกุ้งสดค่ะ ตัวนี้ใหญ่เนื้อในอ้วนๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้นี่ตัวอ้วนๆเลยบ่เว้าหลายค่ะมื้อนี้พี่น้อง มีสินค้ามานำเสนอด้วยค่ะ แคบหมูนะคะ พี่น้องจะเป็นแคบหมูติดมันค่ะ1ถุง150 บาท 200 กรัมด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถสั่งซื้อได้ด้วยค่ะบ่ว่าสิเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลหรือว่า พวกหอยพวกเห็ดพวกหยังอิหยังนะคะ ที่ว่าพี่น้องอยากได้สามารถทักเข้ามาถามได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นพวกหอยหอม หอยโข่งแล้วก็หอยเดือเด้อค่ะ ส่วนเห็ดก็จะเป็นเห็ดเผาะเห็ดระโงกเห็ดปวก แล้วก็อีกหลายๆอย่างสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะบ่เว้านะคะกินได้เลยค่ะ ขนาดบ่เว้าหลายได้นี่เนาะ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยอะ
เอาไว้คือบ่กินกุ้งสดตัวใหญ่แฮงเลยนี่นี่
อืม
หวานๆฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้องนี่ไปรับน้องว่าทำไมเห็นก็เจ้าขายกุ้งในความเผ็ดน่ะตัวใหญ่แห้งเนาะมื้อนี้
มา
หวานๆอยากกินหลายมื้อละ
ชิมกุ้ง
แซ่บคำหนึ่งเลยตัวหนึ่งนะเป็นไงหวานสะดุ้งเนื้อแน่นๆเลยค่ะพี่น้องฉ่ำๆเลย
อือหือ
เป็นไง
หวานจริง ถ้าสมมุติเอาไปลวกเนื้อมันสิแน่นกว่า
แต่แม่นะมักแบบสดๆเลยมันแสบมันสดหวานๆออกหวานๆนะคะพี่น้อง
ถ้าแบบสุกมันสิเด้งๆดึงๆ
ตอนจะมาตำนะ ใส่โซดาก่อนเลยค่ะ พี่น้องมึงค่ะ หน่อยแห้ง คำเดียวบอกน้องไว้นะ
โหดอ่ะ
แซ่บแห้ง มะเขือบ่แซ่บเลย สิออกเปรี้ยวหวานเลยค่ะพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง ไม่จัดเลยเนี่ยตัวใหญ่ๆอะ
กุ้งอ่ะ
ชนบ่ ชนกันบ่ สดแห้งอ่ะเนื้อแบบ แน่นๆเลย อ่อนๆ คำใหญ่ๆไปเลย เป็นไง
ค่ะ
ข้าวปุ้น น้องวายลองข้าวปุ้นดู แซ่บแน่ไหน
แซ่บ ปกติแม่นกสิกินกับน้องวุ้น แต่มื้อนี้มากินกับน้องวายนะคะ เพราะว่าน้องวายงาม
ไผก็อยากกินกับคนงามแหละเนาะค่ะพี่น้อง กินซอยกันเร็ว
เออเนื้อเด้งมาก
ให้น้องวายเลย เผ็ด แคบหมูของทางเพจเราก็สิเป็นแคบหมูแบบติดมันเด้อค่ะพี่น้อง ถุงหนึ่งถุง200 กรัม 150 บาท ถ้าซื้อเป็นกิโลก็สิถูกกว่าเด้อค่ะ ทอดใหม่ทำใหม่สดทุกวันค่ะ ช่วงนี้นะสิมีอาหารป่าก็พวกหอยโข่งนา แล้วก็ลูกต่อนางต่อ ไข่ลูกเป็ดเด้อค่ะพี่น้อง สินค้าขายดีของทางเพจเราเด้อค่ะ มันสิเป็นไข่ลูกเป็ดจากเวียดนาม ตัวมันสิมีไข่เหลืองหลายๆนะแซ่บเนาะ
แม่น
ของว่าอีกเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ
เผ็ด ส่วนมากแม่นกบ่ค่อยกินเผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง คนละตัวนะ กุ้งชนกันเลย มาเร็ว <laughs> เบิ่งหน้า <laughs> ที่เห็นหน้าเลย เด้งดึงๆ เด้อค่ะพี่น้อง
อยู่กับแม่นกหลายจนสิอ้วนแล้วค่ะพี่น้อง
บ่แม่นสิอ้วน
อ้วนแล้ว
มาเลย อีกตัวหนึ่ง ให้ไว้ <laughs> ไว้ทำได้
ตัวสุดท้ายผู้บ่าวรอได้แม่นก
แม่มีครอบครัวแล้ว พี่ว่า ไผว่าพี่น้องคนใดว่าน้องวายงาม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบอกว่าน้องวายหน้าสวยน่ารักกันเลยค่ะพี่น้อง เพื่อจะมีกำลังใจในการกิน
ต้นนี้ใหญ่มาก
ส่วนแม่นกเฒ่าแล้ว บ่งามบ่น่ารักบ่เป็นหยัง น้องวายสวยน่ารัก กินหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บบ่ ตอนนี้เรียนอยู่ ม.ใดแล้ว ม.4 ขี้หมูไหล พี่น้องถามว่ามีผู้บ่าวหรือยัง
บ่มีค่ะ
นั่นแหละ ของขี้ร้ายเลยบ่มีผู้บ่าวค่ะพี่น้อง กินมันเบิดเด้อ
อุตส่าห์เสื่องไว้แม่นกก็เห็นอะ
กินมันเบิด กินเก่งแฮง คนงามอีหยังคือกินเก่งแท้ เกิดมางามเนาะ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ไป
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮักนกชาแนล ชาแนลแหน่เด้อค่ะ ชาแนล ชาแนลนี่เป็นช่องของน้องวุ้นกับน้องวายเด้อค่ะ
ฮักนกชาแนล ชาแนล เพจฮักนกชาแนล เพจจริงเป็นของแม่นกกับพ่อดำเด้อค่ะ ก็นำกันนั่นแหละนี่ สุดท้ายนี่ ฝากพี่ฝากน้อง
สุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้องซื้อของซอย อุดหนุนสินค้าทางช่องเฮาแหน่เด้อค่ะ
พอได้ค่าขนมน้องวายไปโรงเรียนเด้อค่ะ กินเก่งแฮงค่ะตอนนี้ค่ะ อ้วนเอา อ้วนเอา พอแล้ว แสบปาก
ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยได้เบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ